เรื่องนี้มันเกิดขึ้นในเกมที่มีชื่อว่า Team Fortress 2 ผมไม่รู้หรอกมันเกิดขึ้นได้ยังไง แต่มันหลอกหลอนผมจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นวันพฤหัสชิวๆวันหนึ่งผมกำลังเดินกลับบ้าน และจำได้แม่นเลยว่าวันนี้ไอเทมจะ drop อีกครั้ง ผมจึงเข้าไป idle ทันทีที่เปิดคอม มันก็แปลกดีนะ ที่คนยัง idle อยู่ ทั้งๆที่มันก็ใช้ไม่ได้แล้วในทุกวันนี้ สักพักหนึ่ง ผมก็ได้ drop เหล็กหนึ่งลิฟต์มา แน่นอนล่ะ ผมงงตาแตกเลยสิ เพราะใครๆก็รู้ว่าวาวมันไม่ได้ใส่เหล็กลงไปในระบบไอเทมสักหน่อย แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากในตอนนั้น ในเมื่อได้ของเจ๋งๆมาแล้วทั้งที มาทำวันดีๆของเราให้ดีขึ้นดีกว่านะ นั่นแหละที่ผมคิด เพราะผมมี2ริฟไฟอยู่ในกระเป๋า ความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดสินะ ผมคิดแบบนั้น ผมค่อยๆนำริฟไฟออกมาวางทีละชิ้น ผมตื่นเต้นจริงๆที่ได้ craft หมวกใบแรกสักที เอาล่ะ หลังจากภาวนาถึงพ่อแก้วแม่แก้วผมก็คลิกไปที่ปุ่ม craft แล้วรอ และแล้วมันก็เสร็จพร้อมกับเสียงที่ดังบาดลึกถึงขั้วหัวใจ ข้อความนั้นไม่เหมือนกับที่เคยเห็นมาแทนที่จะเขียนว่าสร้างไอเทมสำเร็จ แต่มันถูกเขียนแบบกลับด้าน ผมที่ซึ่งกำลังสับสน คิดได้แค่ว่านี่คงเป็นบั๊กอะไรสักอย่างละมั้ง ทันใดนั้น หน้าจอก็กระพริบวูบวาบเล็กน้อย ก่อนที่จะมีหน้าไอเทมโชว์ขึ้นมาทั้งที่ผมยังไม่ได้กดคลิกปุ่มโอเคด้วยซ้ำโอเค ผมได้ craft mini light มา หรือที่ชาวบ้านเขาเรียกอีกอย่างว่าหมวกเน่า แต่ผมไม่ได้สนเรื่องนั้น สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจคือภาพ engineer ที่โชว์อยู่มันดูหม่นหมองพิกล เสื้อเชิ้ตมีสีเข้มขึ้นมาก และดวงตาของเขาเรืองแสงเป็นสีแดงฉาน และสิ่งต่อมาที่เตะตาผมก็คือ ความหมายของเลข craft นั้น เลขของปีศาจมันอาจจะดูหลอนหน่อยกับรูป engineer ประหลาดๆในรูปนั้น แต่ตัวหมวกเองก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ผมก็เลยลองให้เอนจิเนี่ยใส่มันดู แต่ทันใดที่ผมสวมหมวก หน้าจอผมก็กระพริบอีกครั้ง นั่นทำให้ผมเริ่มคิดว่า เกมคงโดนแฮ็กแน่ๆ ทันใดนั้น ภาพของ engineer ที่อยู่ตรงหน้าผมมีรอยยิ้มสุดสยองปรากฏขึ้น เสื้อเชิ้ตเองก็กลายเป็นสีเข้มจนน่ากลัว ผมแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะ ผมปิดเกมแล้วรีบเผ่นเข้านอน เช้าวันต่อมา ผมลืมเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อคืนไม่ได้จน ต้องนำเรื่องนี้ไปเล่าที่โรงเรียน ซึ่งเพื่อนส่วนมากของผมที่ไม่ได้เล่น TF2 ก็ไม่ได้สนใจอะไร แต่เพื่อนอีกคนของผมกลับช็อกและต้องการให้ผมไปที่บ้านเพื่อโชว์หมวกนั่น คืนนั้นผมตรงไปยังบ้านของเพื่อน เขาตรวจสอบมันสักพักก่อนที่จะบอกว่าทุกอย่างดูปกติ มีไอเทมเยอะแยะไปที่ได้ craft ได้เลข 666 บ้าน่ะ ผมจึงเล่าเรื่อง engineer นั่นให้เขาฟัง เขาเริ่มรำคาญและไล่ผมกลับบ้านอย่างสุภาพ แน่นอนแล้วว่าผมหัวเสียการถูกเตะโด่งออกมาแบบนี้ ผมจึงตรงกลับบ้านเพื่อจะหาคำตอบของฝันร้ายนี้ก่อนที่มันจะแย่ลงไปอีก ผมเปิด TF2 ทันทีที่เข้าถึงคอม และเลือกตัว และเลือกเล่น Engineer เช่นเคย ในขณะที่กำลังเล่นสนุกกับเพื่อนในเซิร์ฟเดียวกัน แต่ผมกลับถูกรบกวนครั้งแล้วครั้งเล่า ตัวอย่างเช่น map ค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีแดงบ้าง หน้าจอก็เบลอบ้าง และเพื่อนร่วมทีมค่อยๆล้มตายไปทีละคน และแล้วก็เหลือแต่เพียงผมคนเดียว ทีม Blue ทำได้แค่เพียงยืนนิ่งจ้องผมเหมือนกับผมเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวที่สุดของพวกเขา มีคนหนึ่งที่พยายามจะยิงผม แต่ทำไม่ได้ ผมพยายามที่จะกดเดินแต่คีย์บอร์ดเจ้ากรรมดันใช้ไม่ได้ ผมทำได้แค่เพียงนั่งมองตัวละครของผมฆ่าทุกๆคน จนพวกเขาหนีออกจากเกมกันหมด ในที่สุดก็เหลือ Engineer เพียงคนเดียวในเซิร์ฟ ผมนั่งนิ่งๆแล้วจ้องไปยัง Engineer ทันใดนั้น ผมก็ได้ยินเสียงกรีดร้องแบบแหลมปรี๊ดที่สุดเท่าที่เคยได้ยินมา แล้วเกมก็ค้างไป ผมทนเล่นไม่ได้อีกแล้ว ผมกลัวสุดๆ ทำไมวาวถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นวะ ผมเผ่นขึ้นเตียงทันที วันต่อมาผมกลับมาเล่น TF2 อีกครั้ง แต่คราวนี้ผมเล่นเป็น spy เล่นแบบปกติ ผมมี sapper ในมือและกำลังวิ่งตรงไปยัง Engineer ที่อยู่กับป้อมปืนของเขา พื้นหลังค่อยๆเบลอ และมืดลง และโลกก็หยุด ผมขยับไม่ได้ Engineer ค่อยๆหันมาช้าๆ เขามีเสื้อสีเข้มมน ดวงตาแดงก่ำเหมือนกับ Engineer ที่ผมเห็นใน loadout ผมกลัวจนไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ เขาค่อยๆเดินเข้ามาหาผมพร้อมกับรอยยิ้มสุดสยองบนใบหน้า เขากระชากแขนข้างที่ถือ sapper ของผมขาดกระจุยก่อนที่จะพูดว่า
ทีนี้ก็เลิกยุ่งกับเครื่องมือของฉันได้แล้ว นิก
นิก นั่นคือชื่อของผม ผมกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด จากนั้นเขาก็ใช้มือทะลวงเข้าไปที่อกของผม ก่อนที่จะกระชากหัวใจออกมา หัวใจสดๆ นั่นยังคงเต้นอยู่ภายในกำมือของเจ้าปีศาจนั่น ผมเห็นชีวิตของตัวเองกำลังจะดับวูบลงในชั่วพริบตา ผมล้มลงบนพื้น ผมกำลังจะตาย ผมพยายามมองขึ้นไปพบกับใบหน้าของ Engineer ที่มีเปลวไฟลุกอยู่ในตากำลังหัวเราะใส่ผม ผมพยายามมองขึ้นไป พบกับใบหน้าของ Engineer ที่มีเปลวไฟลุกอยู่ในตากำลังหัวเราะใส่ผม ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว นั่นมันเป็นฝันร้ายที่สุดใน5 ปีของผม ผมรีบลุกออกจากเตียงวิ่งไปเปิดTF2และลบหมวกนั้นออกทันที หลังจากนั้นผมก็ไม่พบเจอเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลย ผมคิดว่ามันจบแล้ว จนกระทั่งผมได้ยินเสียงเคาะที่หน้าต่าง ผมจึงมองออกไป ผมเห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างนอกนั่น เขามองขึ้นมาและโบกมือให้ผมก่อนที่จะหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เล่นTF2อีกเลย แต่ฝันร้ายของผมก็ยังดำเนินต่อไป เพราะ Engineer คนนั้นก็ยังเข้ามาฆ่าผมทุกๆคืน